เวไนยสัตว์ทั้งหลายที่หลงเวียนว่ายตายเกิดคือฉันเอง I am ดังนั้นถ้าแก้ที่ต้นตอคือแก้ตัวเอง เมื่อเรายกจิตขึ้นมาศีลเสมอกัน เหตุการณ์ทั้งหลาย จะไหลเข้ามาเติมเต็มบทนั้นเปลี่ยนทั้งประวัติศาสตร์ทั้งโลกให้กับเธอคนเดียว เธอรู้สึกยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ไหม ในการแผ่แสงเป็นผู้กำกับโลก เธอจะเสกแสงสรรเล่นอะไรต่างๆได้มากมหาศาล ในการวางใจอย่างของพี่ปัดเนี่ยง่ายเลย ดังนั้นการที่จะทะยานช่วยคนข้างนอก มันก็เป็นบทหนึ่ง นะครับในการเคลื่อนแน่นอนมันต้องมีการกระทำคิดอย่างเดียวมโนอย่างเดียวไม่ได้ เมตตารักหมาข้างบ้าน รักเฉยๆมันไม่ครบองค์มันต้องเคลื่อนกรุณาคือเอาข้าวให้หมากิน ดังนั้นทุกอย่างจึงเป็นกลไกของการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์การกระทำ นะครับไม่ว่าการที่เราจะวางอุเบกขา ก่อนจะวางอุเบกขาคุณก็ต้องเปล่งเวทนาเมตตากรุณามุทิตาแล้วค่อยอุเบกขา คุณจะยังไม่เคยเปล่งเมตตาเวทนาเลยกระโดดมาเป็น วางอุเบกขาเลยมันไม่ได้ ดังนั้นเหตุการณ์ตรงนี้เราอยากให้ยุคพระศรีอานเกิด เธอก็ต้องเป็นพระศรีอานก่อนใช่ไหม เธออยากให้ทุกคนหลุดพ้นได้เธอต้องรู้สึกว่าทุกคนหลุดพ้นแล้ว ดังนั้นแนวทางผมนะอันนี้แนวทางผม ที่ผมมาเปิดห้องคุยต่างๆผมไม่ได้โปรดใคร ผมไม่ได้ช่วยใครไม่รู้สึกว่าต้องหวังให้คนมาตื่นรู้เพราะลึกๆผมวางใจแล้วว่าทุกคนบรรลุไปแล้ว ทุกคนเข้าสู่ยุคพระศรีอานไปแล้ว ผมคือพระศรีอานองค์น้อยๆไปแล้ว ดังนั้นโลกของพระศรีอานคือ30ภพภูมิ หลุดพ้นไปแล้ว มันจึงไม่ต้องไปทำอะไรคือตัวปลอมอัตตาตัวปลอมไม่ต้องทำงาน เมื่อเราจบกิจ คือเรายกตัวจริงจิตเดิมแท้เป็นผู้กระทำมันจึงไร้กรรม อันนี้ดูให้ออกนะครับ เมื่อเรายังไม่เข้าถึงความจิตเป็นพุทธะสูงสุด เราเล่นทุกบทละครเราจะมีกรรมแห่งการกระทำกรรมแห่งการโปรดก็ต้องเกิดใหม่เพื่อมาชดใช้การถูกโปรดมีความมั่งคั่งร่ำรวยมันเป็นบุญอยู่ แต่ถ้าเราไร้การโปรด เพราะรู้สึกลึกๆว่าทุกคนบรรลุไปแล้ว จึงไม่ต้องทำงาน ไม่มีอัตตาตัวปลอมที่ไหนๆที่กระทำ แล้วที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือตัวจริงก็คือทำทิ้งทำขว้างแล้วก็ลืมไปเลยเหมือนเป็นจิตเด็กโพธิสัตว์ แห่งไร้การโปรดและผู้ถูกโปรดมันจึงอิสระกับทุกการ อิสระ อิสระและอิสระ ดังนั้นบริบทวันนี้ ตระหนักชัดชัดก็คือว่า เธอเชื่อสิ่งใดล่ะ และใครเชื่อล่ะ และใครจบกิจล่ะ ถ้าเธอยังรู้สึกว่าเป็นคนจบกิจ มันยังจบไม่สูงสุด ถ้าเธอเชื่อว่าเธอเป็นเทพเทวา จบกิจมันก็จบไม่ได้ เธอต้องเข้าใจถึงความจบกิจของพระเจ้าสูงสุด ไม่งั้นเธอก็จะติดกรรมเหมือนเดิมกรรมแห่งการโปรดกรรมดีกรรมชั่วกรรมกระทำสารพัด ดังนั้นจงรู้สึกเป็นพระเจ้าสูงสุดให้ได้ก่อน เมื่อพระเจ้าสูงสุดเราจะโปรดพระเจ้าสูงสุดไหมไม่ต้องไม่จำเป็นและทุกคนก็เป็นพระเจ้าเสมอฉัน ดังนั้นเมื่อผมยกจิตขึ้นมาทุกคนที่เล่นบทละครหลากหลาย เขาก็จะเปลี่ยนจิตของเขา เพราะเขามีตัวตนหลากหลายมิติเหมือนกันใช่ไหมครับ มิติที่เสมอสินเท่ากับผมเขาจะมาหา และพบเจอกันเอง ประมาณนี้ครับผมเนาะ